สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสมบูรณ์ สินธร เป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์มาก็
หลายหลายปีแหละ ค่ะสวัสดีค่ะ นางสมศรีสติพานิชค่ะทำเป็นเหรัญญิกกลุ่มออมทรัพย์ตำบลเสม็ดใต้ค่ะทำงานมาหลายปีแล้วก็ตั้งแต่เริ่มพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายมานิต ภูมิสุวรรณ เป็นกรรมการกลุ่มออมทรัพย์ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นระยะเวลา สามสิบสอง ปีแล้ว
ครับก็สวัสดีครับ ผมไพเราะเลิศศิริครับ เป็น คณะกรรมการของกลุ่มออมทรัพย์ และเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีภายในของกลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มออมทรัพย์ของตำบลเสม็ดใต้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่พศประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง โดยตอนนั้นตอนนั้นก็เป็นการริเริ่มริเริ่มให้มีการรวมตัวกันของคนในชุมชน โดยได้รับคำแนะนำจาก พัฒนาชุมชนของอำเภอบางคล้ามาเป็นพี่เลี้ยงในการจัดตั้งกลุ่ม คือเป้าหมายของการจัดตั้งกลุ่มก็ อยากจะให้คนในชุมชนเนี่ย รู้จักมีการออม แล้วก็ เป็นแหล่งเงินทุน ให้กับชุมชนในเรื่องของการประกอบอาชีพ ของกลุ่มออมทรัพย์ แรกๆเนี่ยเกิด ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมาเนี่ยมีสมาชิกก็ประมาณหลักร้อย หลักร้อย แล้วต่อต่อมาก็ มีการขยาย มีการประชาสัมพันธ์ ก็คนในชุมชนเริ่มเริ่ม เห็นความสำคัญของกลุ่ม ในเรื่องการมีการมารวมกลุ่ม ก็มีปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคน นะครับ ส่วน เอ่อเงินส่วนการบริหารจัดการเงิน คือเรารับเงินออมของสมาชิกไว้เนี่ย ยี่สิบเก้า ล้านกว่า ส่วนเงินที่ปล่อยกู้ก็ สามสิบกว่าล้าน การบริหารจัดการที่เข้มแข็งได้ ก็ต้องเริ่มจากคณะกรรมการ คณะกรรมการเนี่ยจะต้องมีความสุจริต ซื่อสัตย์สุจริต และโปร่งใส ให้กับ สมาชิกเนี่ยเขาเห็น กลุ่มถึงจะเข้มแข็งได้
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและรายการดีๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ